สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เมื่อสี่หามือก้อนนั้นนะครับชาวทุ่งได้เอาจุลินทรีย์2ตัวผสมกันนะครับ นั่นก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับ จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ เมื่อผสมกันเรียบร้อยแล้วก็เฮาก็นำมาลดต้นพืชผักนะครับเอามาเบิ่งผลบัดนี้นะครับ เพราะว่า หลายท่านบอกว่าผสมกันแล้วอาจจะมีปัญหานะครับ แต่หลังจากที่ใส่ให้เบิ่งแล้วก็บ่มีปัญหาหยังนะพี่น้องนะครับ เอาบังอือเฮาออกดอกแล้วบัดนี้นะ ฟักทองเราติดดอกแล้วนะครับพี่น้องนะครับ หลังจากหดจุลินทรีย์2พลัง ผ่านไปเนาะนะครับนะ พี่น้องนะครับออกดอกแล้วนะครับให้ดอกมีดอกให้ได้เก็บกินแล้วบัดนี้ ครับพี่น้อง พี่เท้ายอดเท้าเครือมาฮอดพี่ตัวเฮาหดจุลินทรีย์ยอดเขาอยู่ประมาณนี้นะครับ หลังจากหดไปแล้วเพ่บัดนี้ยาวมาอีกออกมาอีกเป็นว่า นะครับดอกเขานะครับเริ่มมีดอกมียังให้เห็นแล้วนะครับ สำหรับมะพริกนะครับ ซึ่งเป็นพืชที่ตอบสนองเร็วกับปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับพี่น้อง เนี่ยขวัญใจชาวทุ่งได้เอามาใส่ต้นนี้นะครับเนี่ย ผสมแล้วก็เทโจกๆลงนี่ปรากฏว่า ใบเขียวเข้มนะครับพี่น้องใบเขียวเข้มติดดอกนะครับ ออกดอกออกยังเป็นปกติเนาะนะครับไม่มีปัญหานะครับพี่น้อง ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็เอาหดมาหลายต้นอยู่ บ่ว่าจะเป็นต้นนี้นะครับ ลาดลดลงโค่นเลยนี่ที่มันเนื่องๆมานี่นะครับก็ออกมากออกยังเป็นปกติอยู่นะครับพี่น้อง บ่เหี่ยวบ่เหลืองบ่ยุบบ่หยังแสดงว่า โอเคเนาะสำหรับจุลินทรีย์2พลังนะครับ แต่ว่ามื้อนี้จะ เอาพิเศษไปก็หันเดี๋ยวพี่น้องจังทะเบิงนะครับพี่น้องคุณนะหลังจากลดจุลินทรีย์ไปพี่น้องหมาก ออกมาออกผลดีเติบอยู่นะครับ นี่ลดจุลินทรีย์เท่านั้นแหละนี่นะครับพี่น้อง จุลินทรีย์2ตัวผสมกันเดี๋ยวจะไปเบิ่งอีกมื้อนี้นะครับจะมีสูตร3พลังได้บ่เนี่ยนะครับจะพลังแบบใดได้จะไปเบิ่งพี่น้อง เอาครับพี่น้องบัดนี้ เข้ามาผสมจุลินทรีย์หดอีกหลังจากฮู้ว่า มันได้ผลแล้วนะครับได้ผลแล้วนะครับเฮ็ดให้พืชเจริญเติบโตจริงนะครับ ซอยให้พืช กินอาหารได้ดีขึ้นนะครับใบเขียวเข้มนะครับติดหมากติดผลดี เอามาลองสูตรต่อไปเลยบัดนี้สูตร3พลังนะพี่น้องนะครับพลังแรก นะครับ พลังแรกนะพี่น้องเนาะรู้จักกันดีนั่นก็คือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับพี่น้องตัวนี้จะช่วย นะครับกระตุ้นการเกิดรากนะครับพี่น้องตึงไนโตรเจน เฮ็ดให้พืชได้รับไนโตรเจน ตลอดจนสร้างฮอร์โมน นะครับพี่น้องเพื่อเสริมการเจริญเติบโตให้กับพืชนะครับ ส่วนพลังที่2นะครับ จุลินทรีย์นอกกล้วยเจ้าเก่าพี่น้องเจ้าเก่าเจ้าเก่า เสริมมาด้วยตัวที่3มันนี่เป็น ปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักจากถั่วเหลืองนะครับพี่น้อง อันนี้ใส่ถั่วเหลืองหมักนะครับพี่น้องนะครับนี่ มาลองเบิ่งนะครับ สูตร3พลัง เมื่อ3พลังรวมกันอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ขั้นแรกนะครับ การใส่จุลินทรีย์2ตัวนี้นะครับขวัญใจชาวทุ่งแนะนำระมัดระวังนะครับเนื่องจากมีรสเปรี้ยวเป็นกรดนะพี่น้องเนาะ นะครับน้ำ10 ลิตรเท่ากับจะใส่ประมาณจาก2ช้อนแกง นะครับ นะนี่ก็จะประมาณจาก2ช้อนแกงส่วนตัวนี้นะครับ น้ำ10 ลิตรนี่นะครับ1 ขวดกระทิงแดงกับบ่มีปัญหาเนาะนะครับ จัดการผสมเลยพี่น้อง ผสมเลย นี่นะครับประมาณ2ช้อนแกงนะครับกาวน้องพี่น้องเนาะ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ต่อมาตัวนี้กับประมาณ2ช้อนแกงคือกันเนื่องจากมีรสเปรี้ยวนะครับพี่น้อง เนี่ยเป็น4ช้อนแกงเนี่ยต่อน้ำ20 ลิตรเลยได้บ่าย นะครับแต่อยู่นี่มี10 ลิตรเนาะนะครับเอาสำหรับสังเคราะห์แสงนะครับพี่น้อง ประมาณ1ขวดกระทิงแดงก็คือประมาณ150 ซีซีนะครับ นะคงประมาณเกือบครึ่งโจกเนาะนะครับ เอามาเนี่ยเขากัด ผสมให้เข้ากันดีนะครับ เข้ากันดีซะก่อน นะครับ เมื่อเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการลดเร็วเดบาดนี่ โดยจะใส่กับบักพริกเขาเนี่ยละเจ้าเก้าเนี่ยละนะครับ ใส่กับบักพริกก้อนเนี่ยละนี่พี่น้องนี่ ไปเลยนี่ ที่จริงใส่บัวก็ได้นะครับแต่บ่ได้เอามานะครับเอาสีเลยง่ายๆดีนะครับพี่น้องนี่ ง่ายดีนะครับ ครับก็ว่าซุ่มๆแล้วก็พอนะครับ ต้นต่อไปนะครับพี่น้อง นะครับ นี่พี่เขาเนี่ยนี่นะครับหมากนกกักซากนี่นะครับถ้ามันบ่ถือหรือมันมีปัญหาจะได ก็จะแสดงอาการโดยการหมากร่วงนะครับพี่น้องผลร่วงนะครับ นี่ครับหรือใบเหี่ยวใบเหลืองนะครับแต่ที่ผ่านมาบ่มีปัญหานะครับ ใช้ได้เนาะนะครับ เนี่ยพี่น้อง นี่ต้นหนึ่งนะครับ หมากดกกากซากอยู่นี่ ใส่เลย นี่ครับลดเข้าไป ลดเข้าไป พี่น้อง นี่พี่น้องนี่ โอเคบัดเนี่ยบางคนบอกว่าหดน้ำตามบ่ต้องครับพี่น้องไม่ต้องนะครับเพราะว่าเราผสมน้ำอยู่แล้วนะครับ เนี่ยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมีเวลาก็จะใช้ทุ่งจะผสมรดทุกต้นเลยบัดนี้นะครับพี่น้องมีเวลานะครับ เนี่ยนะครับเอา ชีวิตของต้นพริกต้นนี้กับหมากกับผลเขาเนี่ยเป็นเดิมพันนะครับถ้าบ่ได้ผลจริงแน่นอนต้องร่วงต้องเหี่ยวต้องยุบต้องเฉาต้องเหลือง นะครับแต่ที่ผ่านมาบ่มีปัญหาพี่น้องนะครับ ติดหมากที่ผลคือเขานะครับนี่คือสูตร3พลังได้บ่เด้บ่แม่นแค่2พลังว่าหันทดลอง2พลังก็ยังโอเคซ้ำนี่แล้วว่าเถอะ ส่วน3พลังสีซ้ำได้บ่นี่นะพี่น้องนี่ สูตร3พลังนะครับ บางเทื่อพี่น้องบ่มีตัวนี้นะครับ ก็บ่เป็นหยังแต่ที่แน่ๆก็คือแนะนำอยากให้ใส่ตัวนี้น้ำทุกครั้งเพราะว่า อยู่ในดินของเฮานะครับมีปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอยู่น้ำนะครับบางเทื่อ การ ย่อยสลายของจุลินทรีย์อาจจะเกิดก๊าซเกิดแก๊สเกิด กลิ่นที่บ่พึงประสงค์เกิดก๊าซที่บ่ หวังดีนะครับพี่น้องตัวนี้จะได้ช่วยกำจัดก๊าซพิษไปในตัวด้วยนะครับพี่น้องอยากให้ใส่น้ำทุกครั้งนะครับส่วนพี่น้องจะมีน้ำหมักตัวใดแน่นั่นสุดแต่พี่น้องจะมี เช่นของใจชาวทุ่งนี่มีน้ำหมักจากถั่วเหลือง นะครับพี่น้อง จุลินทรีย์หน่อกล้วยหรือพี่น้องจะมีน้ำหมักปลานะครับพี่น้อง มีน้ำหมักปลามีจุลินทรีย์น้ำเศร้าเขามีหยังกะพี่น้องก็ใส่ร่วมกันแต่ถ้าหากจุลินทรีย์ที่เป็นกรดก็แนะนำว่า นะครับไม่เกิน4ช้อนแกงต่อน้ำ20 ลิตรถ้ามี2จุลินทรีย์ก็อย่างละ2ช้อนแกงนะครับจะเป็น4ช้อนแกงพอดีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับส่วนตัวนี้นะครับแนะนำว่า1โจกไปเลยเนาะนะครับ150 ซีซีนะครับพี่น้อง นะครับ เสริมเข้าไปน้ำแต่ถ้าใส่จุลินทรีย์ยังก็แล้วแต่อะไรอยากให้มีตัวนี้น้ำด้วยทุกครั้งทุกเทื่อ นะครับเพราะว่าในกระบวนการย่อยสลายนะครับอาจจะเกิดก๊าซเกิดแก๊สเกิดกรดเกิดหยังขึ้นมานะครับ สังเคราะห์แสงตัวนี้จะได้ช่วยได้นะครับพี่น้องนะครับ จะช่วยได้เนาะ พี่น้องลองเอาไปใส่เบิ่งเด้อนะครับขวัญใจชาวทุ่งทดลองมาแล้วโอเคเลยเนาะนะครับ สำหรับพืชผักต่างๆเดี๋ยวมีโอกาสต่อไปจะได้เอามาใส่อีกพี่น้องนะครับ เอาคลิปนี้คงจะพอพี่พอน้องเพียงแค่นี้สักก่อนบัดนี้คลิปหน้ามีอย่างดีๆเฮาจังพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับพี่น้องจะได้เอาสาระดีๆเอาสิ่งดีๆมาฝากพี่ฝากน้องเนาะมื้อนี้แนะนำจุลินทรีย์3พลังนะครับพี่น้องจะเป็นจังไดมากว่าใน2พลังบัดนี้3พลังงวดต่อไปอาจจะมี4พลัง5พลัง <laughs> บ้าพลังแล้ว <laughs> นะครับอ่ะฮิตกันจอมพลังเนาะ <laughs> นะครับเอาคลิปนี้เท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ